คุณผู้ชมคะจังหวัดภูเก็ตถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมีนักท่องเที่ยวไปที่นี่จำนวนไม่น้อยนะคะแต่หลังจากเกิดกรณีฝรั่งที่ไปทำร้ายคุณหมอเรื่องนี้ก็ถูกตั้งคำถามมาถึงผลกระทบว่าตกลงแล้วชายหาดนั้นสามารถครอบครองได้ไหมหรือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะที่ควรใช้ร่วมกันนะคะกรณีที่เกิดขึ้นที่หาดยามูก็ทำให้จุดที่เป็นบันไดเนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปถ่ายรูปกันเยอะเลยแต่ว่าล่าสุดจุดนี้มีการรื้อถอนออกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ หาดยามูถือเป็นหนึ่งในหาดลับของทะเลภูเก็ตนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวไทยก็ยังไม่ค่อยรู้จักค่ะรวมถึงคนในภูเก็ตเองด้วยแต่จุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นวิลล่าหรูของบริษัทภูเก็ตเพนินซูล่านะคะซึ่งตั้งอยู่ริมหาดยามูมีวิลล่าแล้วก็มีโรงแรมด้วยค่ะจริงๆแล้วก็เปิดตัวกันมานานแล้วนะคะตั้งแต่ปี 2548 ปัจจุบันเนี่ยมีคนเช่า 100% เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยค่ะถ้าเราเล่าย้อนไปถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นเนี่ยนะคะก็คือเป็นจุดที่แพทย์หญิงทานดาวจันดำซึ่งเป็นแพทย์โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตถูกชายชาวต่างชาติเจ้าของพูลวิลล่าเนี่ยค่ะบริเวณริมหาดอ่าวยามูที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเตะบริเวณหลังนะคะได้รับบาดเจ็บไปขณะที่กำลังนั่งชมจันทร์ในช่วงเวลากลางคืนค่ะและสุดท้ายค่ะภรรยาและฝรั่งก็ออกมาขอโทษแพทย์หญิงคนดังกล่าวแล้วโดยสรุปก็คือเขาให้การว่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เคยมาบุกรุกและอ้างว่าทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่ว่าแพทย์หญิงผู้ที่เสียหายเนี่ยก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะประเด็นนี้ล่ะค่ะในทางคดีก็เดินหน้ากันต่อไปล่าสุดเจ้าของพูลวิลล่าเองก็มีการรื้อถอนบันไดดังกล่าวแล้วด้วยแต่อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายในโลกโซเชียลนะคะหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยก็คือพื้นที่ชายหาดที่ติดกับทะเลครอบครองเป็นพื้นที่ส่วนตัวได้จริงไหมอย่างเช่นเพจนี้ค่ะเพจเสียงประชาชนคนภูเก็ตและเพจภูเก็ตไซเรนนะคะก็ตั้งคำถามว่าหลายๆหาดเลยอย่างเช่นหาดกะตะ หาที่เดินไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้เราก็ตั้งคำถามถึงการจัดระเบียบชายหาดว่าจุดนี้เนี่ยมันสามารถครอบครองได้จริงหรือไม่แล้วก็ตั้งคำถามว่าตอนนี้ไปเที่ยวเนี่ยนะคะก็จะมีพื้นที่การตั้งของตั้งเต็นท์แบบนี้เต็มหาดเลยค่ะทำให้ไม่สามารถชมธรรมชาติได้อย่างเต็มที่อีกเพจหนึ่งนะคะเป็นเพจ Beach for Life Thailand ก็มีภาพของปากบาราค่ะแล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่าเมื่อไหร่จะได้เป็นหาดสาธารณะจริงๆสักทีมาพร้อมกับแฮชแท็กทวงคืนชายหาดด้วยนะคะซึ่งถ้าย้อนกลับไปในจุดเกิดเหตุที่ภูเก็ตเนี่ยก็พบนะคะว่าแนวเขตที่ดินบริเวณวิลล่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจ้าของโครงการเนี่ยเป็นชี้เพื่อจะออกโฉนดแต่ปัจจุบันยังเป็นเอกสารสิทธิ์นส.3 ก.
แนวเขตที่เคยนำชี้ก็คือบันได โดยมีเพียงแค่บันไดขั้นที่ 1 ซึ่งอยู่บนสุดของแนวเขตของโครงการนะคะ ส่วนบันไดขั้นที่2ถึง4ซึ่งติดกับ พื้นทรายเนี่ยเป็นการรุกล้ำพื้นที่สาธารณะด้วยเนี่ยแหละค่ะก็เป็นประเด็นที่นายอำเภอถลางสั่งการให้นายกเทศมนตรีแจ้งความกรณีบุกรุกและสั่งให้รื้อถอนบันไดที่รุกล้ำเนี่ยภายใน3วันด้วย ซึ่งเราก็ลองไปค้นดูนิยามของชายหาดนะคะถ้าเราไปดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยก็ระบุเอาไว้เลยค่ะว่าชายหาดเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินนะคะใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือสงวนไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะไม่มีใครเป็นเจ้าของได้จะโอนให้กันก็ไม่ได้นะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีการกำหนดแนวถอยร่นจากด้านหน้าหาดจนไปถึงชายทะเลเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องไม่มีการใช้ประโยชน์ส่วนบุคคลในระยะ 30-50 เมตรนะคะนี่คือสิ่งที่กฎหมายระบุเอาไว้ค่ะ และคุณผู้ชมล่ะคะถ้าพูดถึงชายหาดที่เคยไปเที่ยวกันหรือว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเป็นไปอย่างที่กฎหมายได้ระบุไว้ไหมลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะเพราะถ้าลองไปถามจากเครือข่ายภาคประชาชนที่ติดตามปัญหาข้อพิพาทมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะพบเลยนะคะว่าหลายจุดไม่ใช่เฉพาะจุดที่เกิดเหตุเท่านั้นมีการใช้ประโยชน์ด้วยนะคะปัจจุบันนี้ค่ะแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลมูลค่ามันสูงจริงๆหลายๆหาดเนี่ยก็ค่ารีสอร์ทต่างๆก็แพงด้วยนะคะมีกลุ่มนายทุนเข้าถึงที่ดินไปสร้างรีสอร์ทแล้วก็ปิดทางลงชายหาดสาธารณะอันนี้ก็เป็นปัญหาคลาสสิกที่เกิดขึ้นบ่อยมากทำให้ประชาชนเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือไม่ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่อธิบายไปค่ะคุณผู้ชมกฎหมายกำหนดเรื่องนี้เอาไว้ชัดเจนนะคะว่าชายหาดเนี่ยเป็นสาธารณสมบัติและกรณีที่เกิดขึ้นเช่นที่ภูเก็ตและอีกหลายๆพื้นที่ก็เป็นเพราะปัญหาสำคัญคือการปล่อยปละละเลยของเจ้าหน้าที่นั่นเองค่ะ คุณสมบูรณ์ทำแหงประธานคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนก็บอกนะคะว่าถ้าไปดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างกฎหมายเจ้าท่าบอกชัดค่ะว่าบริเวณที่เป็นชายหาดตามกฎหมายกำหนดก็คือบริเวณที่น้ำทะเลท่วมถึงเนี่ยนะคะหมายความว่าต้องดูตามช่วงเวลาการขึ้นลงของน้ำทะเลด้วยดูตอนที่น้ำทะเลขึ้นสูงถ้าหากเข้าใจรู้เรื่องของระบบนิเวศเราก็จะรู้ว่าในรอบ1เดือนมันจะมี2ครั้งที่น้ำขึ้นสูงเพราะฉะนั้นค่ะจุดที่น้ำขึ้นสูงสุดจะมีระยะบอกว่าจากนั้นไปอีกกี่เมตรนะคะถึงจะเป็นเขตชายหาดซึ่งถือว่าเป็นที่ดินสาธารณะค่ะหมายถึงว่าพื้นที่ใดก็แล้วแต่นะคะถึงในอดีตจะมีกรรมสิทธิ์มาก่อนแต่ถ้าที่ดินเหล่านั้นไม่มีการใช้ประโยชน์อะไรเลยแล้วถูกน้ำทะเลกัดเซาะเป็นชายหาดชายฝั่งเขตเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นที่สาธารณะได้โดยปริยายค่ะโดยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะเห็นว่าในกรณีขึ้นที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตยังคงมีข้อพิพาทเช่นเดียวกันกับอีกหลายๆที่เลยนะคะอย่างเช่นที่หาดปากบาราค่ะ ในอดีตตอนที่น้ำทะเลยังไม่กัดเซาะนะคะก็เป็นที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วอาจจะเป็นที่ของสค1มาเป็นนส3แต่ถ้าไม่มีการใช้ประโยชน์เลยค่ะกรรมสิทธิ์เหล่านี้เนี่ยก็จะมีกฎหมายกำหนดราวๆ10 ปีถ้าไม่มีการใช้ประโยชน์เมื่อที่ดินเปลี่ยนกลายสภาพเป็นชายหาดตรงนั้นก็เป็นที่สาธารณะไปโดยปริยายในขณะเดียวกันค่ะที่ดินที่ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์เลยก็เข้าข่ายกฎหมายนี้เหมือนกันถึงจะมีการสร้างอาคารออกโฉนดทีหลังที่เหล่านี้ก็ยังเป็นที่สาธารณะนะคะก็คือต้องไปวัดปริมาณน้ำทะเลที่ขึ้นสูงสุดนั่นเองส่วนกรณีที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตชัดเจนนะคะว่าบันไดที่สร้างไว้ที่คุณหมอไปนั่งเนี่ยเข้าใจว่าน้ำทะเลสูงสุดและวัดมาถึงจุดตรงนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ตามกฎหมายที่ระบุว่าเป็นพื้นที่สาธารณะนั่นเองดังนั้นค่ะลักษณะแบบนี้ก็เกิดขึ้นในหลายจังหวัดในประเทศไทยเลยไม่ใช่แค่ภูเก็ตและสตูลเท่านั้นนะคะถ้าไปดูข้อมูลในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวเกาะสมุยบางแสนภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันอ่าวไทยแทบทุกจังหวัดมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ที่สาธารณะมักจะถูกยึดเป็นเจ้าของนะคะ ชัดว่าเป็นปัญหาใหญ่ค่ะก็คือการปล่อยปละละเลยของหน่วยงานในพื้นที่ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไปดูกันตามกฎหมายที่ดินในส่วนที่ยกตัวอย่างกรณีที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์นส3หรือนส3ก ถ้าภายใน10 ปีเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์กรมที่ดินภายในจังหวัดต้องประกาศนะคะไปยืนยันว่าที่ตรงนั้นไม่ถูกใช้ประโยชน์ภายใน10 ปีถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติแผ่นดินค่ะลักษณะแบบนี้ชัดว่าเป็นความบกพร่องของการปฏิบัติงานหลายจังหวัดอาจจะไม่มีบุคลากรไปตรวจสอบว่าที่ดินนั้นหมดอายุตามกฎหมายหรือยังมีอายุที่สามารถใช้ได้อยู่นะคะ
ผมคิดว่าเรื่องผลประโยชน์กับมูลค่าสูงเหล่านี้แหละก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ หลายจังหวัดเนี่ยมีการทำนิติกรรมกันแบบอำพรางก็ได้แบบไม่อำพรางก็ได้แล้วก็เกิดลักษณะเหมือนที่ภูเก็ตซึ่งผมคิดว่านี่คือความบกพร่องของการทำงานของหน่วยงานราชการเพราะฉะนั้นการเกิดปรากฏการณ์ของหมอปลายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่อาจจะต้องทำให้ สังคมไทยประเทศไทยแล้วก็หน่วยงานรัฐอาจจะต้องกลับมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจังและผมเชื่อว่าชายหาดในประเทศไทยอีกจำนวนมากนะครับถ้าเอากฎหมายไปจับเนี่ยเชื่อว่าจะกลับมาเป็นสมบัติของแผ่นดินได้เป็นที่สาธารณะของคนไทยได้ทั้งประเทศครับ
ขณะเดียวกันนะคะก็ต้องยอมรับว่าที่ดินที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะทะเลชายฝั่งมีผลประโยชน์มีมูลค่าสูงนะคะคิดว่าเรื่องของผลประโยชน์มูลค่าสูงเหล่านี้ล่ะค่ะน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หลายจังหวัดมีการทำนิติกรรมอำพรางและไม่อำพรางด้วยค่ะนอกจากนี้ตรงทะเลชายฝั่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจะพบว่าหลายแห่งเลยนะคะรีสอร์ทเนี่ยติดกันจนคนนอกเนี่ยไม่สามารถที่จะทะลุเข้าไปในชายหาดได้ก็ต้องเสียเงิน จองนอนรีสอร์ทใดรีสอร์ทหนึ่งที่มันติดกับทะเล เพราะว่าไม่สามารถเดินลงทะเลชายหาดบริเวณนั้นได้นั่นเองทำให้นักท่องเที่ยวก็ไม่สามารถเข้าถึงทะเลถึงชายหาดได้ ทั้งๆที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะส่วนรวมนะคะ อย่างที่เห็นชัดๆเนี่ยก็คือพื้นที่เกาะหลีเป๊ะชาวเลเนี่ยไม่มีพื้นที่ใช้ประโยชน์ชายหาด หรือแม้แต่ที่จอดเรือค่ะ ซึ่งมันมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนดั้งเดิมที่นั่น อันนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะต้องเร่งแก้ไขด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ถือว่ามีการจัดระเบียบกันมา 9 ปีแล้วนะคะ คือชายหาดบางแสนที่จังหวัดชลบุรี ที่นี่อาจจะไม่ได้มีปัญหารีสอร์ทถูกรุกชายฝั่งเหมือนที่ภูเก็ตนะคะ อาจจะคนละบริบทกัน แต่ว่าเคยประสบปัญหาเรื่องของพ่อค้าแม่ขายที่เอาเต็นท์เอาเตียงผ้าใบเนี่ยมาจับจองในพื้นที่จนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ค่อยๆหายไปค่ะ แต่ปัจจุบันมีการจัดระเบียบกันมากขึ้น เราจะไปดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศที่นั่นมีผลในเรื่องของเศรษฐกิจและชุมชนอย่างไรบ้างคุณรุ่งโรจน์รายงานมาจากชายหาดบางแสน คุณรุ่งโรจน์เชิญค่ะ
ครับคุณบุษรินต้องบอกว่าส่วนสำคัญที่ทำให้ชายหาดบางแสนนั้นสามารถที่จะจัดการในส่วนของชายหาดให้เป็นพื้นที่สาธารณะที่คนมาใช้บริการได้นั้นก็เพราะว่าลักษณะทางกายภาพนะครับอาจจะมีในส่วนของถนนสาธารณะมาคั่นกลางนะครับก็เลยไม่ได้มีในส่วนของรีสอร์ทเข้ามาลุกล้ำเหมือนชายหาดที่เป็นชายหาดชื่อดังในย่านแถวภูเก็ตนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือตั้งแต่ปี 2558 ครับที่นี่เองก็ได้มีการออกระเบียบนะครับในเรื่องของการจัดระเบียบร้านค้านะครับแล้วก็พวกของเตียงผ้าใบนั้นไม่ให้ยื่นเข้าไปในทะเลมากนักนะครับซึ่งในวันนี้ก็พอดีตรงกับวันอังคารนะครับซึ่งก็เป็นวันที่ทางเทศบาลนครแสนสุขนะครับก็บอกให้ทางส่วนของร้านค้านั้นมีการหยุดนะครับเพื่อที่จะให้ชายหาดนั้นได้ทำความสะอาดนะครับแล้วก็มีในส่วนของ มีการดูแลรักษาความสะอาดต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าก็ยังพอเห็นนักท่องเที่ยวบางตาบ้างเดี๋ยวให้คุณผู้ชมแล้วก็คุณบุษรินลองไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ โดยในช่วงสายที่ผ่านมานะครับที่ผมมาอยู่ที่ชายหาดบางแสนนะครับก็มีประชาชนมาก็ค่อนข้างบางตาครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตรงกับวันทำงานด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกวันอังคารครับที่เทศบาลนครแสนสุขเองก็มีการออกประกาศนะครับให้ผู้ค้านะครับที่อยู่บริเวณชายหาดนั้นหยุดขายเป็นการ ชั่วคราวปกตินะครับก็คือทุกวันอังคารเองก็จะมีการทำความสะอาดรวมถึงบรรยากาศในช่วงเช้าเองก็มีทั้งเจ้าหน้าที่นะครับมีรถในการกวาดขยะบริเวณชายหาดนะครับก็มาทำความสะอาดในบริเวณนี้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็ที่เห็นโล่งแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นเลยว่าถ้าเป็นวันธรรมดานะครับคุณผู้ชมหรือว่าคุณบุษรินที่มาเที่ยวชายหาดบางแสนนะครับก็จะเห็นว่าจุดนี้เนี่ยก็จะมีเต็นท์มีเตียงผ้าใบนะครับยาวออกไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ19 เมตรในวันหยุดนะครับแล้วก็จะเหลือพื้นที่บริเวณด้านหลังให้พอ มีประชาชนได้เล่นน้ำได้มาพักผ่อนกันบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของประชาชนเองไปสอบถามนะครับบางส่วนเองก็ค่อนข้างพอใจกับระเบียบนี้นะครับแล้วก็มองว่าบางส่วนธุรกิจในพื้นที่ก็จำเป็นที่จะต้องเดินไปได้ด้วยกับอีกส่วนหนึ่งก็คือประชาชนเองก็ต้องใช้ประโยชน์ของพื้นที่ชายหาดได้เช่นกันลองไปฟังเสียงของนักท่องเที่ยวบางส่วนครับ
อันนี้จัดได้ลงตัวแล้วผมมองดูว่านายกท่านจัดได้ลงตัวดีเพราะว่า หนึ่งได้มีประจำ ได้มี วันหยุดประจำของวันทุกวันอังคารต้องหาดต้องปิด ต้องสะอาดทำความสะอาดอันนี้ถูกต้องดีมากเลยแล้วก็ วันธรรมดาก็เป็นส่วนหนึ่งของเอกชนที่จะมาค้าขายจับจ่ายหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วไปเขาก็ ถือว่าดีอะครับลงตัวดีเพราะว่า เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าได้แบ่งปันให้ประชาชนได้มาพักผ่อนโดยตรงอย่างเงี้ยงานหยุดวันตรงกับวันหยุด ของหาดทำความสะอาดหนึ่งทำความสะอาดสองหาดได้พักผ่อน
เขาก็อยากจะมาเป็นครอบครัวเขาก็ซื้ออะไรมากินมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างบรรยากาศที่แม่มาเนี่ยนะแล้วก็บางส่วนก็มาซื้อในนี้ เราก็ไม่ว่ากันอย่างนี้ เศรษฐกิจมันก็สะพัดในนี้ จริงๆแล้วชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่เศรษฐกิจดีมากเลย ไม่ว่าระยองชลบุรีนะภูเก็ตพังงาทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเงินมันเข้าเยอะอยู่แล้วถูกไหม พัฒนาให้มันดีกว่านี้ พัฒนาให้มันดีกว่านี้ แล้วก็ เปิดพื้นที่ให้ประชาชนเข้าถึงมากกว่านี้ ไม่ใช่ธุรกิจอย่างเดียว รวยกลุ่มเดียว
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับนายกเล็กเมืองนครแสนสุขแล้วนะครับสวัสดีครับคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องให้ย้อนเล่าให้ฟังนิดนึงสั้นๆว่าในช่วง9ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี58เนี่ยเราใช้วิธีระเบียบหรือว่าข้อกฎหมายอะไรในการที่จะมาดูแลเรื่องของร้านค้าที่อยู่บริเวณชายหาดบ้างครับ
ครับก็หลักๆแล้วเนี่ยเทศบาลเรามีหน้าที่ร่วมกับฝ่ายปกครองก็คืออำเภอเมืองกับจังหวัดในการดูแลพื้นที่สาธารณะนะครับซึ่งเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยเราทำเป็นบันทึกข้อตกลงนะครับระหว่างผู้ประกอบการที่ค้าขายมาดั้งเดิมตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้วแล้วก็ในฐานะที่เทศบาลเราเป็นผู้จัดระเบียบนะครับเราก็เลยต้องมีกฎแต่ถ้ากฎจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีพรบสาธารณสุขที่คอยกำกับดูแลบ้างแต่ก็ไม่ได้ครบทั้งหมดแล้วก็จะมีพรบเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในการจัดระเบียบด้วยแต่หลักๆแล้วเนี่ยการที่เราจะควบคุมผู้ประกอบการซึ่งมีเกือบถึง
ครับ
3,000 ราย
ครับ
ที่ชายหาดบางแสนที่มีมาตั้งแต่สมัยหลายสิบปีที่แล้วนะครับเราก็จะต้องมีการจัดระเบียบในการใช้พื้นที่ร่วมกันกับประชาชนในการเอาพื้นที่สาธารณะที่เราเห็นเนี่ยมาจัดการประกอบอาชีพด้วยแล้วก็ให้ประชาชนได้มีสิทธิ์ได้พักผ่อนด้วย
ครับ ครับ ครับและในส่วนของพื้นที่ชายหาดที่อาจจะไม่ใช่บริเวณโซนหาดนั่งเล่นแบบนี้ครับเรามีการดูแลหรือว่าปกป้องพื้นที่ตรงนั้นยังไงไม่ให้มีเอกชนมาลุกล้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ ครับตรงพื้นที่บริเวณที่อย่างที่เรียนไว้นะครับพื้นที่ที่ เป็นเหมือนกับชายหาดส่วนตัวแต่จริงๆชายหาดไม่มีที่ไหนส่วนตัวก็คือว่าเราจะมีพื้นที่เป็นบางส่วนบริเวณคล้ายๆว่าพื้นที่เขาสามมุกกับบริเวณหาดวอนนภาบางส่วนเราก็อาศัยการเข้าไปตรวจบ้างแต่ส่วนมากเนี่ยเราจะมีการแจ้งมาจากภาคประชาชนแล้วก็ทางภาคประชาชนที่สมมติว่ามันมีร้านอาหารหรือว่า หน่วยธุรกิจที่ไปประกอบกิจการก็จะมีผู้ที่สงสัยก็จะมีแจ้งมายังหน่วยงานต่างๆรวมถึงทางเทศบาลด้วยว่ามีการลุกล้ำพื้นที่หรือไม่ซึ่งในอดีตกับในปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้รับเรื่องร้องเรียนอยู่บ้าง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เทศบาลรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมเจ้าท่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ครับ
แล้วก็ฝ่ายปกครองคืออำเภอเนี่ยเข้าลงพื้นที่ด้วยกันเพื่อที่จะไปตรวจครับ
ครับทีนี้ครับ ครับอยากให้ท่านนายกย้ำนิดนึงว่าสำหรับประชาชนที่มาเที่ยวชายหาดบางแสนเนี่ยครับถ้าเขาเห็นเต็นท์เตียงเนี้ยเขาสามารถที่จะแบบพกผ้าใบส่วนตัวมาปูนั่งนอนกินได้เลยไหมครับหรือว่าต้องเสียเงินซื้ออย่างเดียว
ก็จริงๆแล้วถ้าเข้าไปใช้บริการในพื้นที่ที่รัฐสัมปทานชั่วคราวให้นะครับอันนี้ก็ต้องเสียเงินตาม
ครับ
กติกาทั่วไปก็คือเขาจะมี การแจ้งไว้ว่าราคาเท่าไหร่ใช้ได้กี่ชั่วโมงแล้วก็เทศบาลจัดระเบียบไว้นะครับ
ครับ
ว่ามีกฎอะไรบ้างส่วนพื้นที่เทศบาลที่เรามีการจัดระเบียบไว้อย่างวันนี้วันอังคารเป็นวันหยุด
ครับ
ก็สามารถมาใช้พื้นที่ได้เต็มที่เลยไม่มีผู้ประกอบการไม่มีการกางผ้าใบกางร่มแต่ถ้าในวันอื่นที่ไม่ใช่วันอังคารก็จะมีพื้นที่ที่เตรียมไว้ประมาณเกือบ900 เมตรทั่วชายหาดประมาณ8 เขตปลอดร่มปลอดเตียงซึ่งถ้าท่านไม่อยากที่จะเข้าไปเสียเงินในใต้นั่งเตียงผ้าใบใต้ร่มเนี่ยก็สามารถเลือกใช้พื้นที่ตรงไหนก็ได้
ครับ ครับ
ในการที่จะปูเสื่อแล้วก็ใช้พื้นที่ที่เราเตรียมไว้ให้ทั้งหมดเกือบ900 เมตรในทุกๆวันตรงนี้ไม่ต้องเสียเงินครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับสามารถจอดรถตรงบริเวณริมถนนแล้วก็มาเลือกได้เลย
ครับ
ที่จะนั่งบริเวณไหนก็ได้ครับ
ครับโอเควันนี้ขอบพระคุณท่านนายกมากนะครับครับคุณบุษรินทร์ครับแล้วนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับในวันอังคารนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าอาจจะมีความโล่งนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้ามาในวันที่เป็นวันปกติวันอื่นนะครับรวมถึงวันที่มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาแน่นอย่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับก็นายกก็ยืนยันนะฮะว่าก็มีพื้นที่นะครับสำหรับให้ประชาชนได้มาใช้บริเวณชายหาดนะครับซึ่งนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ภาคประชาชนแล้วก็หลายกลุ่มพยายามสื่อสารนะครับว่าอยากจะให้คืนหาดให้เป็นพื้นที่สาธารณะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ชายหาดบางแสนครับคุณบุษรินทร์ครับ
ค่ะขอบคุณคุณรุ่งโรจน์นะคะก็มีเสียงสะท้อนจากในพื้นที่ค่อนข้างชัดนะคะว่านี่คือโมเดลสำคัญของการสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นระหว่างให้ธุรกิจเนี่ยเดินได้ด้วยนะคะและประชาชนก็สามารถมีสิทธิ์นะคะในการไปเดินพื้นที่ชายหาดได้ด้วยมีคุณผู้ชมหลายท่านเลยที่ส่งข้อความมาแล้วก็บอกว่าเห็นด้วยนะคะกับการทวงคืนชายหาดสาธารณะให้เป็นพื้นที่สำหรับการใช้ประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริงนั่นเองซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญค่ะที่รายการของเราพยายามหยิบยกขึ้นมาชวนคุยให้เห็นภาพกันน่าเสียดายนะที่วันนี้เราไม่ได้เห็น เตียงผ้าใบนะบริเวณชายหาดนะคะแต่ว่าแน่ๆล่ะทุกวันนะคะที่ภาพที่เราเห็นที่ทะเลเนี่ยก็มักจะเห็นเตียงผ้าใบเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะการสร้างสมดุลให้มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญจริงๆค่ะ